สวัสดีครับจากทีมงานฟิตเทคนะครับผมนี่ก็ เปลี่ยนไม้กระดานนะครับผมของ GT7 7ตัวเลยนะครับนี่ฮะกำลังไล่เปลี่ยนนะครับ นี่ฮะถอดแบบนี้กันเลยนะครับนี่ฮะ ตัวใหญ่นะครับผมก็ต้องใช้ความรุนแรงหน่อยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานมา5ปีนะครับผมก็ในฟิตเนสนะเนาะมันก็ถึงวาระของมันที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ของเรามีผลงานให้ดูนะครับงานเล็กงานใหญ่นะครับบางทีเราก็ไม่ให้ลงนะครับผม ซ่อมตั้งแต่ฟิตเนสนะครับหน่วยงานราชการนะครับลูกค้าบ้านนะครับซ่อมหมดเลยนะครับยิ่งลูกค้าซื้อจากทางร้านเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะจากฟิตเทคเรานะครับมีบริการหลังการขายนะครับ ทั้งหน่วยงานราชการนะครับเอกชนนะครับ รับประกันไม่มีทิ้งลูกค้านะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นฟิตเนสหรือว่าเอกชนหรือบ้านนะครับทางเราไม่มีทิ้งนะครับเปิด9ปีแล้วนะครับผม นะครับ อยู่กับลูกค้าตลอดนะฮะเราบริการดีลูกค้าก็มาอุดหนุนร้านของเราตลอดนะครับผมของฟิตเทคเนี่ยขายดีที่สุดนะครับลองเข้าไปดูในเพจนะครับฟิตเทคซัพพลายระยองนะครับ อันนี้กระดานที่เปลี่ยนนะครับคืออย่างที่บอกนะครับของเราไม่มีทิ้งลูกค้านะครับผมไม่ว่าลูกค้าจะซื้อไป5ปี6ปีเราวิ่งหาอะไหล่ให้จนได้นะครับของเราก็ดีหน่อยนะครับไม่มีอะไหล่นะครับแต่ร้านเรามีร้านระยองสปอร์ตของเรามีร้านซ่อมของเราเองนะครับบางทีอะไหล่เนี่ยมันเอามาทดแทนกันได้นะครับแล้วก็เอาอะไหล่ตัวนั้นมาทดแทนให้ลูกค้าได้นะครับผมสับอะไหล่ได้นะครับ บางทีอะไหล่ใหม่ไม่มีนะครับมันก็ต้องใช้อะไหล่เป็นมือสองนะฮะ ที่เราถอดสต็อกไว้อะไรเงี้ยครับผมที่เรารับซื้อมาจากลูกค้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าก็ใช้งานได้นะครับผมเพราะว่าอะไหล่คู่ตัวนั้นจะเป็นอะไหล่แท้หมดนะครับ นะฮะบางทีอะไหล่ตลาดซื้อมายังไม่ดีเท่าอะไหล่คู่ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ของเรานะซื้อไปก็สบายใจนะครับผมช่างสอนนะครับก็มีลงใน YouTube เยอะนะฮะสอนวิธีการซ่อมเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยมีนะครับที่นี่เราเป็นคนลงไว้เองนะครับผมนี่นะฮะลู่วิ่งนะฮะแอคแมกนัมนะฮะลู่เดินดีแม็กนะฮะจักรยานนั่งปั่นนะฮะ ทางฟิตเทคเอามาลงไว้นะครับผมช่างสอนนี่เองนะเอามาลงไว้นะครับ นี่นะครับ ใน YouTube ลองดูกันนะครับผมมอเตอร์4แรงยังไงมอเตอร์5แรงยังไงนะครับมอเตอร์เต็มหรือไม่เต็มนะครับแต่ว่าเราไม่ลงชื่อแบรนด์นะครับเราไม่ลงชื่อแบรนด์เราไม่ได้บอกแบรนด์อะไรนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิของเขานะครับผมเขาก็ ขายนะฮะเพื่อขายของได้อะไรเงี้ยแต่เราซื้อเราก็เลือกซื้อเอานะฮะเราควรเลือกซื้อเอานะครับผมเลือกซื้อเอาแต่ให้ดีแล้ว บริสุทธิ์ใจทั้งผู้ขายแล้วก็ลูกค้าก็เปิดขอเปิดดูมอเตอร์นะก่อนซื้อสบายใจนะครับไอ้อย่างเงี้ยนะมอเตอร์ AC อย่างเงี้ย AC แผงอินเวอร์เตอร์นะครับเนี่ย AC มอเตอร์มัน เริ่มเทิมเลยนะครับ ก็วิธีการเช็คแผงเบื้องต้นยังไงเช็คกระดานสายพานอย่างไรนะฮะแล้วก็ช่างสอนได้ทำไปหมดแล้วนะครับผม นะฮะ หลังๆก็ลูกค้าโทรมาถามเยอะมากนะครับ จากกรุงเทพบ้างอุบลอุดรหนองคายใต้ยะลาหาดใหญ่นะครับโทรมาหาผมตลอดนะครับช่างสอน เสียบไฟไม่ติดเป็นอะไร <laughs> ช่างสอนวิ่งแล้วมีกลิ่นไหม้นะครับมันเป็นอะไร ตั้งสายพานอย่างไรนะฮะนะถ้าโทรได้นะฮะโทรได้โทรปรึกษาได้นะครับไม่ได้ห่วงวิชานะครับลูกค้าทำเองได้ก็ยินดีนะครับทำได้เลยนะครับทำได้เลยนะครับบางทีผมไม่ว่างนะครับบางทีผมไม่ว่างบางทีผมก็พักผ่อนนอนอยู่อย่างเงี้ยฮะช่วงเช้า8 โมง 9 โมงแล้วครับก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้สะดวกที่จะตอบนะครับ นะครับก็ จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้ก็ยังมีลุยงานนะครับหนักๆใหญ่ๆนะครับ ที่หายเงียบไปนะครับไปผ่าตัดหลังมานะครับก็ ไม่ได้ลงวิดีโออะไรเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็ ทีมงานช่างเราก็มีแค่3คนนี้แหละครับนะฮะระยองภาคตะวันออกนะฮะมีแค่นี้นะฮะ3คนนะครับช่าง3คนนี้ฝีมือนะครับโอเคแล้วนะพอแล้วนะครับไม่ต้องมีเยอะหรอกนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ วิเคราะห์ให้ขาดนะครับ วิเคราะห์ให้จบนะครับประเมินราคาให้จบนะคือช่างนะครับแนะนำที่มันเป็นไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องซ่อม3วัน4วันพังเดือนเดียวพังเงี้ยนะฮะผมก็ไม่แนะนำให้ซ่อมนะฮะผมจะเป็นแบบนั้นนะครับเราดูแล้วเครื่องตัวนี้นะครับ1แบรนด์จีนนะ2มอเตอร์ไหม้อย่างเงี้ย3มอเตอร์ลงไปถึงแผงเสียทั้งมอเตอร์ทั้งแผงนะครับซ่อมได้ได้ตังค์ลูกค้านะครับแต่ว่าซ่อมในแป๊บเดียวมันก็พังนะครับมันเก่าแล้วนะครับเราก็แนะนำลูกค้านะฮะ turn นะฮะซื้อใหม่เถอะนะฮะคุ้มกว่านะครับใช้ได้นานนะครับ3เดือนซ่อม6เดือนซ่อมนะฮะซื้อตัวใหม่ได้ราคาแพงกว่าอีกนะครับนะฮะซื้อตัวใหม่ถูกกว่าราคาซ่อมนะฮะ โอเคครับก็ช่างสอนก็จบ รีวิวงานซ่อมไว้แค่นี้นะครับผมนะครับใครที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม อะไรที่ผิดพลาดอะไรก็ติชมกันได้นะครับผมก็ ช่างมันบ้านนะเนาะเราคุยภาษาบ้านๆนะฮะไม่ได้เก่งศัพท์อังกฤษอะไรมากมายนะครับนี่มาจากประสบการณ์นะฮะ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ บ้านๆนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ